สวัสดีครับ วันนี้พี่หมอมาทำกับข้าวเย็นนะครับ วันนี้จะทำต้มยำกุ้งน้ำข้น ข้น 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 ใส่เห็ดออริจิ หอมขาว มะเขือเทศ น้ำพริกเผา กะทิ ใบเลื่อย ผักชี ต้นหอม มะนาว น้ำปลา น้ำปูนะครับ เตรียมน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกนะครับ ใส่หอมค่ะ หัวใหญ่ เสร็จแล้วตามด้วยเห็ดนะครับ ใส่ลงไปก่อน เสร็จแล้วพี่หมอจะใส่กะทิไปครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ พี่หมอรู้สึกว่ามันไม่เข้มข้น ใส่ไปหมดเลยครับผม จากนั้นก็คนนะครับ ต้มยำสูตรพี่หมอ รอให้น้ำเดือดแป๊บ อันนี้น้ำพริกเผาลงไปนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำพริกเผาเสร็จแล้ว ความสวยความเข้มข้นก็จะขึ้นมาเลย อร่อยมาก นี่ขนาดยังไม่ปรุงอะไรเลยนะ ก็จะใส่กุ้งนะครับ เนี่ยจานเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม 100 บาท เนี่ย ซื้อเมื่อเช้า 100 บาท ครับ ยั่วๆ อันนี้พี่หมอจะใส่พริกสดไปด้วยนะครับ มันจะทำให้ต้มยำกุ้งน่ากินครับผม แล้วพริกสดเนี่ยมันจะไปดึงดูดรสชาติของต้มยำกุ้งนะครับ
ใส่น้ำมะนาว
เดี๋ยวก่อนสิ ดูสิครับ ดูความฉ่ำนะครับผม เอาน้ำมะนาวมานะครับผม อันนี้มะนาวนะครับ ดูก่อน โชว์ก่อน น้ำมะนาวเทไปครับ หมดเลยครับ เอาน้ำปลามา 1 ช้อน สูตรพี่หมอนี่รับรองมั่นใจได้อร่อยมากครับ ดูครับ น่ากินไหมครับ น้ำปลา พอ พอ นี่นะครับ น้ำปลา จบ น้ำตาลนิดนึงครับผม ชิมก่อน อร่อยมาก นิดเดียวนะ พอ นี่นะครับ น้ำตาลนิดหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองจบ ดูความฉ่ำนะครับ ต้มยำกุ้งพี่หมอนะครับ ใส่ผักนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เราปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สก่อน โอเค อันนี้เราก็จะคนนะครับ นี่พี่หมอให้ดูนะครับ ต้มยำกุ้งน่าทานมาก นี่ครับผม
ยัง แป๊บนึง รอตัก
เสร็จแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟ